แอ่วดีที่เชียงรายค่ะ ก่อนจะออกแอ่วดีนะคะ สุขภาพต้องดีด้วย
วันนี้เราก็เลยจะพานะไปผ่อนคลาย ไปทำสุขภาพให้ดีกันที่คชานวดเพื่อสุขภาพกันนะคะ แอ่วดีที่เชียงราย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้อง
น้องหมิวค่ะ
น้องฟ้าค่ะ
มิวกับน้องฟ้า
น้องหมิวกับน้องฟ้า นะคะ
ที่คชานวดเพื่อสุขภาพก็อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีบ้านดู่นะเป็นแยกทางเข้าสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนี่เองไม่ไกลค่ะ
นวดเพื่อสุขภาพ หาง่ายนะ ที่นี่มีบริการอะไรบ้างคะ
คือทางร้านเรามีนวดหลายรูปแบบค่ะ มีนวดไทยเพื่อสุขภาพ เท้าเพื่อสุขภาพ แล้วก็มีนวด oil อโรมาค่ะ
โอ้แล้วนี่พี่เห็นมีเครื่องปรุงเยอะแยะเลยอะ
เขาเรียกเครื่องปรุงเหรอ
ฮะ เออเนี่ยเครื่องปรุงใช่ไหมคะ
เขาเรียกอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นสครับค่ะ อันนี้จะเป็นสครับทองคำสครับคอลลาเจน แล้วก็จะมีมาร์กหน้าคอลลาเจน แล้วก็มีน้ำตบนมสดค่ะ
เห็นไหม
เป็นเครื่องเคียงไง
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น
นี่เห็นอะไรเป็นของกินหมดเลยอะนะ
เครื่องเคียงสำหรับประทินผิว
อันนี้จะเป็น โปรสปาค่ะ แล้วก็จะมีที่
อ๋อ
อ๋อ
ขายดีที่สุดแล้วก็จะเป็นโปรน้องใหม่ของเราก็คือเป็น
อะไรอะ
สปาระเบิดขี้ไคลค่ะ
โอ้ย
อุ้ยขอดูหน่อยสิ ตัวไหนระเบิดขี้ไคลคะ
อ่า ตัวนี้จะเป็นเราจะสครับก่อนค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นผงระเบิดขี้ไคลค่ะ
ใครต้องการผิวเนียนใสผ่องปราศจากขี้ไคล
ค่ะ
ต้องมา
เพราะที่นี่มีสปาด้วยใช่ไหมคะสปาโรมาเลยทั้งตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น่า
ใช่
คะ
สนมากเลย
อันนี้
จะมีเป็น
อะ
เลิศมาก
โปรค่ะ
ค่ะ
ค่ะโปรแบบว่ามีนวดด้วยมีสปาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราทำอะไรดีอะมาย
อ๋อ เธอจะทำอะไรวันนี้
ฉันอยากเติมคอลลาเจนให้ผิวได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็จะเป็นสครับคอลลาเจน
ด้วยเครื่องปรุงเหล่านี้
ใช่ค่ะ
ปรุงผิว
ก็ยังเป็นเครื่องปรุงอยู่นะคะ
ปรุงผิวโอเคฉันทำสปาผิวอะ
เอาปรุงผิว ค่ะแต่วันนี้ฉันจะนวดเท้าไม่เห็นเมื่อกี้เห็นมีนวดเท้าด้วย
ได้ค่ะ
เพราะว่าพี่คนนี้เขาใส่ส้นสูงบ่อยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะ
อืมค่ะ
เท้าจะปวดมาก
เราต้องเดินแฟชั่นบ่อยมากค่ะ
โอเคเราไปทำสวยกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะพร้อมนะ
หอมกลิ่นแบบอโรมามากๆและตอนนี้เรากำลังทำการนวดเท้า ฟังจากเสียงก็จะรู้สึกว่าเสียงเราจะผ่อนคลายนะคะ <laughs> ฟังได้จากน้ำเสียงของมายเลยนะทุกคนค่ะ เสียงเราก็จะแบบ เนิบๆเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ จากที่พี่ ที่นวดให้เรานะคะทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากถึงขั้น อยากจะหลับเลยทีเดียวทุกคนค่ะ นี่นะคะ
เรียบร้อยแล้วมาย เป็นไงบ้างจ๊ะเธอ
ตึงมากค่ะ
อะไรตึงคะ หน้าหรือว่าเท้า
<laughs> เป็นไงบ้างเธอทำสปา
อุ้ยสบายมาก
เลิศไหม
สบายมาก
ทำอะไรไปบ้างคะ
ก็เป็นการนวดสปาแบบเติมคอลลาเจนให้ผิว
อ๋อ ดูผิวเปล่งปลั่งขึ้นมาทันทีเลยนะคะฉันอาจจะหลับตาพูดกับเธอหน่อยนะเพราะตอนนี้ฉันรู้สึกผ่อนคลายมาก
วันหลังเธอต้องมาระเบิดขี้ไคล
ไม่ค่อยมีแต่ก็เดี๋ยวจะทำอ๋อโอเคค่ะ
ทำให้ผิวเราสะอาด มั่นใจเหรอคะว่าไม่มีขี้ไคล
<laughs>
ใครที่อยากมีสุขภาพดีอย่างเราสองคนนะคะผ่อนคลายสบายใจมากๆก็แวะมาใช้บริการได้เลยนะคะที่คชานวดเพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ หรือว่าใครจะสอบถามข้อมูลก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะที่คชานวดเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ
ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ Facebook แอ่วดีที่เชียงรายด้วยนะคะแล้วก็ YouTube Channel แอ่วดีที่เชียงรายเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะลาไปด้วยการราตรีสวัสดิ์ Good night ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
สบายมากจนจะหลับเลยเหรอ
Good night ค่ะบ๊ายบายค่ะ แอ่วดีที่เชียงรายฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และ
LD ที่เชียงราย
Subscribe
ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage LD ที่เชียงรายมาแอ่วกันนะเจ้า
แอ่วดีที่เชียงราย ไปเจ้า